ค่ะ สวัสดีค่ะ แนวทางลาวพัฒนา นะคะ ของวันที่สี่ที่ผ่านมาก็ออก นะคะ เก้าเก้าเก้า หก สามหกนะคะอืม ไอ้ก็ มาตัวเดียวเก้ามาตัวเดียวนะคะ แน่เก้าสามมันออกเก้าหกสามหก หกสามหก สามหกเก้าหกก็ต้อง ขอโทษขออภัยเนาะว่ามัน หลุดมาตัวเดียว ก็ มาสู้กันใหม่เนาะวันที่เจ็ดวันจันทร์นะคะ ก็วันจันทร์ก็จะมี นี่ ห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ดเน้นล่างอันนี้เน้นล่างเลย คิดว่ามาแน่นอนหนึ่งตัวค่ะก็ลองดูนะคะเผื่อท่านมีตัวไหนที่ว่า เด็ดๆดังๆก็ลองเอามาจับคู่กับห้าหกเจ็ดดูนะคะ เผื่อจะ นั่นเผื่อจะถูกเพราะที่เราจับไว้ก็ แต่เราก็คิดว่าห้าหกเจ็ดนี่มาแน่นอนหนึ่งตัว แล้วก็อีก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 สูตรหนึ่งก็จะสองสามสี่นี่ก็มาตัวหนึ่งแน่ๆนะคะ ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะว่า เลขตัวไหนน่ามานะถ้าเราคิดว่า ตัวนี้เราชอบเราก็จัดไปนะคะอืมถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่าน ก็ขอกำลังแรงใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
เงินเข้าแล้ว
ให้หน่อยเพื่อเพื่อเราจะได้มี
แปดสิบบาท
ตัวเลขดีๆมาเสนอให้นะคะเราก็พยายามคิดค้นหาสูตรเด็ดๆมาให้นะคะ ยังยังงวดที่แล้วก็ลงลงสูตรให้นะคะลงสูตรให้สูตรก็ก็มานะคะเนี่ยลงสูตรให้เนี่ย แต่ว่าต้องต้องอยู่เนี่ยนะเห็นไหมที่เราให้เก้าศูนย์หนึ่งอ่ะเราให้เก้าศูนย์หนึ่งมันก็มาเก้าเห็นไหมวันนี้สามสี่ห้าเนี่ยวันนี้ได้สามสี่ห้า ถ้าท่านมีตัวไหนเด็ดๆก็เอาจับไปเลยค่ะจับเลยเนี่ยเนี่ยที่สูตรที่เข้ามาน่ะเนี่ย มีหลุดอยู่งวดเดียวแล้วงวดอื่นก็จะมาตลอดเห็นไหมมาแล้วงวดต่อไปก็คือสามสี่ห้านะคะ เกิดถ้าเน้นก็เน้นห้าไปเลยงวดนี้นะอ่าเน้นห้าห้าห้ากับเจ็ดเนี่ยเราคิดว่าต้องมาสักตัวหนึ่งก็ขอให้ทุกคน โชคดีในวันจันทร์นะคะลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งก็ขอสวัสดีค่ะ